You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
โอเค วันนี้เดี๋ยวขอไปกันในประเด็นแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการสรุปนะครับภาพรวมสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลวัคซีนแล้วก็ BCH Analyst Meeting สวัสดีครับพี่มด
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้มี2 report นะคะอันแรกขอสรุปตัว BCH ก่อนนะคะ ตัวที่เรายัง maintain outperform นะคะ target price ใหม่เนี่ยมีการปรับเพิ่มเป็น 27.50 บาทนะคะหลักๆก็เป็นการปรับในเรื่องของรายได้โควิดแล้วก็ตัววัคซีนทางเลือกนะคะที่มีแนวโน้มสูงกว่าที่เราคาดไว้นะคะเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีanalyst meeting นะคะก็เป็นรอบพิเศษนะคะผู้บริหารก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดแล้วก็ตัววัคซีนทางเลือกนะคะ ผู้บริหารเนี่ยมองว่านะคะว่ายอดติดเชื้อณวันนี้มันยังไม่ได้พีคนะคะแล้วก็ สถานการณ์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการ หาตัวผู้ติดเชื้อแยกออกมาจากคนที่ไม่ติดเชื้อแล้วก็การเร่งการฉีดวัคซีนนะคะนี่เป็นประเด็นที่ผู้บริหารมองนะคะส่วน ในเรื่องของ operation เนี่ยก็มีการ โชว์ตัวกราฟนะคะก็ทำให้เห็นว่า ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นจำนวนคนไข้โควิดเนี่ยในช่วง 15 วันแรกนะคะของเดือนกรกฎาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,500 นะคะซึ่งมันคือ 2 เท่านะคะของตัวเลข คนไข้ในเดือนมิถุนายนนะคะก็จะเห็นว่าโอ้โห demand มันค่อนข้างมหาศาลเหมือนกันนะคะแล้วก็ ถ้าดูในแง่ของ การ test นะคะ15 วันแรกของกรกฎาเนี่ยอยู่ประมาณ 130,000 นะคะถ้าเทียบกับเฉลี่ยนะคะ15 วัน ในไตรมาส 2เนี่ยอยู่ประมาณไม่ถึงแสนนะคะก็ยังเห็นว่ามันมีการเรียกว่า ต้องมีการตรวจนะคะ เรื่องของโควิดเนี่ยยังทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะซึ่ง BCH เองก็มีแผนที่จะเพิ่ม capacity นะคะทั้งในแง่ของการตรวจแล้วก็จำนวนเตียงเพิ่มขึ้นนะคะส่วนวัคซีนทางเลือกเนี่ยก็ทางผู้บริหารก็ ให้ข้อมูลว่าเขาก็มีการสั่งไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ล้านโดสนะคะ น่าจะได้ประมาณสัก 1.4 ล้าน นะคะแล้วก็ตัววัคซีนก็จะเข้ามาตั้งแต่ ตุลาคมปีนี้นะคะถึง ต้นมกราปีหน้านะคะแล้วก็ ในปีหน้าเนี่ยก็จะมีการสั่ง วัคซีนเขาเรียกว่าเป็นล็อต2นะคะเข้ามาในช่วงไตรมาส2ถึงไตรมาส3นะคะส่วนงบนะคะไตรมาส2เนี่ยเราคาดว่า Core Profit จะอยู่ที่ประมาณ634ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 92% Q on Q แล้วก็ 127% Year on Year นะคะหลักๆก็ เป็นการผลักดันด้วยรายได้เกี่ยวกับโควิดนะคะซึ่งตัวเลขอันนี้ก็จะเป็น New High ด้วยนะคะในแง่ของรายไตรมาสนะคะส่วนกำไรในครึ่งแรกเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่964ล้าน บาทนะคะเพิ่มขึ้น 79% Year on Year นะคะแล้วก็คิดเป็น เพียง 28% นะคะของประมาณการทั้งปีซึ่งมันแปลว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยกำไรจะมากกว่านี้นะคะซึ่งก็เป็นผลมาจากเรื่องของเวฟ4แล้วก็เรื่องของวัคซีนทางเลือก นะคะทีนี้
อืม
มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัวภาพ sector ก็คือ สถานการณ์โควิดนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ในแง่ของวัคซีนที่มีการกระจายเนี่ยมันดูลดลงนิดหน่อยนะคะเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะคะแล้วก็ตัววัคซีนที่กระจายออกไปเนี่ยกลายเป็นว่าเอาไปให้ ต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นนะคะในกรุงเทพเนี่ยเท่าเดิมนะคะแต่ว่าลดสัดส่วน คนในปริมณฑลลงนะคะส่วน ตัวกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีการกระจายวัคซีนไปลดลงด้วยนะคะเทียบกับสัปดาห์ก่อนนะคะ ส่วนภาพรวมตอนนี้ก็คือฉีดไปได้ทั้งหมด 14.2 ล้านโดสนะคะคิดเป็น 15.4% ของ population สำหรับเข็ม 1 แล้วก็ 4.9% ของเข็ม 2 นะคะจำนวนการติดเชื้อยังเป็น new high นะคะซึ่งถ้าเราไปดู breakdown เนี่ยจะพบว่า new high เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดนะคะเป็นหลักขณะที่ในกรุงเทพเนี่ยถือว่าทรงๆนะคะก็ยังไม่ได้ลดลงนะคะยังทรงๆอยู่นะคะส่วนการนอนโรงพยาบาลเนี่ยเรียกว่าทะลุ 100,000 คนไปแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเรียกว่าเป็นเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะมาตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนาก็คือ 1 เดือนแล้วนะคะรวมทั้งคนเจ็บป่วยคนใส่ท่อช่วยหายใจก็ขึ้นหมดนะคะซึ่ง เราพบว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนก็มีการเพิ่มทั้งเพิ่มเตียงเพิ่ม ICU เพิ่มเข้ามานะคะก็เป็นการสรุปภาพนะคะประมาณนี้ sector ในแง่ของ sector เราก็ยัง positive อยู่นะคะเราเชื่อว่าการ shift ของการติดเชื้อไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายหรือว่าตั้งอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะจากเดิมที่มันโฟกัสอยู่แค่ในกรุงเทพเป็นหลักค่ะ
ครับพี่มดครับถามนิดนึงครับคือ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยๆพอดีผมอาจจะเดี๋ยวขอเปิดสไลด์แต่ว่าใช้เวลานิดนึงระหว่างนี้พี่มดอัปเดตนิดนึงครับว่าคือถ้ามันเป็นทรงแบบนี้เนี่ยนะครับยอดพี่กำลังมดกำลังจะบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมันเริ่มลามไปในต่างจังหวัดเยอะขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยอดการฉีดวัคซีนของคนต่างจังหวัดถ้าไม่นับภูเก็ตกับสมุยเนี่ยถือว่าน้อยกว่ากรุงเทพและปริมณฑลพอสมควรเนี่ยเรื่องนี้มันมีความน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ พี่ว่าก็ยังน่ากังวลนะเพราะว่าที่ระดับตอนเนี้ยคือฉีด1เข็มเนี่ย
อันนี้จากกราฟนี้เลย
ต่างจังหวัดเนี่ย10%นะคะ
ใช่
ซึ่งอย่างน้อยอะมันต้อง30%ของเข็ม1อะมันถึงจะเริ่มเห็นผลว่ามันควรจะลดลงซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะมีภาพของไอ้การฉีดวัคซีนที่ allocate ไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะคะรัฐบาลก็คงจะเห็นเหมือนกันนะคะ
เนี่ยครับ เริ่มที่
มันจะอยู่หน้า กราฟประมาณ3-4เนี่ยค่ะ
อันนี้ผมเปิดให้ดูอันนี้คืออันแรกก่อนกราฟอันที่7เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ายอดผู้ติดเชื้อในฝั่งของตัวต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งเป็นกราฟสีเทาเนี่ยคือนำกรุงเทพไปพอสมควรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนยอดผู้ติดเชื้อในกรุงเทพเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มแฟลต นะครับวันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
3,000 บวกลบนะครับแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยทำ
ค่ะ
new high ขึ้นไปละ 6,000 บวกบวก นะครับแล้วในขณะเดียวกัน percent of population vaccinated เนี่ยอันนี้ที่พี่งบพูดเนี่ยคือสีเขียวคือกรุงเทพและปริมณฑลฉีดเข็มแรกไปแล้วเนี่ยก็คือ 30-40% แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
10% บวกลบ อันนี้ก็อันนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงในเชิงของโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าอันนี้พูดในเชิงของ
ใช่ อืม
โอกาสในการล็อกดาวน์เพิ่มมากขึ้นของต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเผื่อใจไว้นิดนึง นะครับต้องบอกเผื่อใจไว้นิดนึงโอเคครับพี่มดเรามาอีกประเด็นนึงกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าไอการตรวจของเราเนี่ยนะครับมันจะไปได้ถึงมากน้อยแค่ไหนพี่มดอัปเดตนิดนึงครับว่าตอนนี้ วันวันหนึ่งเนี่ยเราตรวจได้กี่เคสครับที่ออกมาวันละหมื่นคนเนี่ยครับ
ค่ะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูสถิตินะคะของ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันอัปเดตได้ถึงแค่วันที่10ตุลานะคะ ตรวจทั้งประเทศต่อวันเนี่ยมีกราฟด้วยนะคะบอม
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย
มันอยู่ประมาณสัก 6-7 หมื่นตอนนี้ต่อวันนะทั้งประเทศนะคะแล้วก็ถ้าดูเปอร์เซ็นต์นะคะของการเขาเรียกว่าเจอ positive case เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 12%อันนั้นคือวันที่10กรกฎานะคะ
ครับ
ซึ่งมันขึ้นมาจาก ช่วงที่เราเห็นก็ประมาณสัก 6-7% นะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยที่เท่าที่คุยกับอย่าง คุณหมอเฉลิมของ BCS เนี่ยแกก็บอกว่าตอนเนี้ย BCS ตรวจเนี่ย100คนเนี่ยเจอ20คนนะมันแปลว่า 20% น่ะเจอ นะซึ่งตัวเลขอันเนี้ยมันยังแค่วันที่10ไง แต่ล่าสุดนี่มันคือมันผ่านมาอีก10วันแล้วเข้าใจว่ามันน่าจะพุ่งขึ้นจาก12เนี่ยน่าจะขึ้นพุ่งเข้าใกล้ๆอาจจะ20นะคะแล้วก็แกก็บอกว่าตัวเลขอันเนี้ยก็ถือว่า ตรงกับตัวเลขกรมควบคุมโรคนะตอนนี้ที่ตรวจนะคะของภาครัฐเองก็คือตรวจไป100เนี่ยเจอ20นะคะซึ่งมันขึ้นมาจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
โอ้เยอะมากพี่มด
6-7% ค่ะ
โอ้5คนคือเจอคนนึงอ่ะ
ใช่ๆ
โอ้โห คืออย่างเงี้ยผมต้องบอกก่อนนะนักลงทุนอันนี้ที่มดพูดถึงวันที่สัปดาห์แรกของเดือนนะผมกำลังจะบอกนะว่าลองไปถึงสิงหานะเยอะขึ้นเยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่ม
ใช่
approve ให้มีการใช้ rapid test antigen ตรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ rapid test antigen ตรวจอะแล้วเวลาคุณตรวจเจออะแล้วคุณเข้าไปตรวจ PCR ในโรงพยาบาลอะมันมีโอกาสเจอสูงกว่าเดิมปกติไงถูกไหมพี่มดเพราะ antigen test
ใช่ใช่
มันบอกแล้วว่าเอ้ยถึงมันจะไม่ 100% อ่ะแต่มันอาจจะ 60-70% นะถ้าคุณตรวจเบิ้ลอ่ะมันก็สู่งกว่า
ใช
70% อ่ะแล้วเวลาคุณเดินเข้าไปใน PCR อ่ะคุณเหมือนกับคุณ
เหมือนกับ ใช่
มีโอกาสติดสูงมากเพราะฉะนั้นยอดอันนี้มันอาจจะพุ่งได้
ใช่ ก็คือ
ก็ต้องแบบครับ
พูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยอาจจะตรวจสมมติมีคนมาเข้าคิว100คนน่ะแต่จริงๆแล้วมันคือคนอยากตรวจอะเป็นพันน่ะเพราะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกพักใหญ่เลยกว่าเราจะเรียกว่า ตรวจได
ปก้ติอ่ะ
เกือบทั่วโลกค่ะเอ๊ย
ครับ
หมายถึงว่าทั่วประเทศค่ะ
โอเคพี่มดสุดท้ายครับ เตียงนะครับแล้วก็
อา
capacity ในการรองรับรวมถึง valuation และ recommendation เลยครับ
ค่ะก็ในจริงๆในกราฟที่บอมโชว์อยู่เนี่ยพี่ก็โชว์ให้ดูว่า โรงพยาบาลเนี่ยสีถ้าเป็นสีเหลืองๆเนี่ยแปลว่าอยู่ในเขตต่างจังหวัดมีเตียงอยู่ในต่างจังหวัดนะคะแล้วก็สีเขียวก็คือเตียงที่อยู่ในกรุงเทพนะคะสีเทาเป็นเตียงในนอกประเทศนะคะ ก็ถ้าดูเนี่ยตอนเนี้ยเรามองว่า เนื่องจากว่าเคสเนี่ยมันไปต่างจังหวัดเยอะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ต่างจังหวัดมีสีเหลืองๆเยอะๆเนี่ยมันก็น่าจะดีนะคะแต่ทีนี้ถ้าดูเนี่ย EKS เนี่ย เราถือว่ามันก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ขอบกรุงเทพมันก็เหมือนกรุงเทพไกลๆนะสมุทรสาครนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่อาจจะ เริ่มได้ประโยชน์อาจจะมีเขาเรียกว่าจะแน่นขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็น จุฬารัตน์นะคะราชธานีนะคะรวมทั้ง BDMS ด้วยนะคะ BDMS ก็เรียกว่ามากกว่าครึ่งเนี่ยมันเตียงมันอยู่ในต่างจังหวัดนะคะ BCH ก็ยังได้เพราะว่าถึงแม้ว่าเตียงส่วนใหญ่ยังอยู่ในกรุงเทพแต่ก็ยังมี portion ที่อยู่ในต่างจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็ THG นะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็มันก็จะเป็น portion ของรายได้ที่อาจจะมีการเรียกว่า เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือหลายๆโรงพยาบาลเราเริ่มเห็นแล้วว่า1ห้องเนี่ยมันนอน2คน3คนนะคะมันก็อาจจะเป็นเทรนด์เนี้ยที่เพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดค่ะ
โอเคได้ครับพี่มดครับทิ้งท้ายนิดนึงครับคือพอดีต้องบอกว่าเราไม่ได้ cover โรงพยาบาลตัวหนึ่งคือวิภาวดีพี่มดลองแตะนิดนึงครับว่าวิภาวดีเนี่ยคือมันอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการตรวจแล้วก็เตียงบ้างไหมครับพี่
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยตัววิภาเนี่ย เขามีเหมือนกับว่าโรงพยาบาลที่ไม่ได้ใช้งานอะเหมือนกับอาจจะไม่ได้สร้าง generate รายได้เลยนะคะแล้วเขามีการเอาโรงพยาบาลนั้นเนี่ยมารับคนไข้โควิดนะคะแล้วก็เอาบุคลากรเนี่ยเข้าไปจับนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนจาก asset ที่ Generate รายได้เป็นศูนย์มันสร้างรายได้มหาศาลตรงนี้นะคะอันนี้ประเด็นที่ 1แล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยตัววิภาวดีก็มีการสั่งไอ้ตัววัคซีนทางเลือกนะคะ
ครับ
ไปค่อนข้างเยอะนะคะตัวเลขน่าอยู่ประมาณสัก 200,000 กว่านะคะแล้วก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวันก่อนว่า ที่ทางคุณหมอบุญของเครือธนบุรีเนี่ย มีการสั่งตัวไฟเซอร์เข้ามานะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาอาจจะฉีดไม่ทันแหละก็คงจะต้องมีการแบ่งบางส่วนเนี่ยให้กับ โรงพยาบาลอื่นนะซึ่งเรามองว่าก็ควรจะเป็นเครือข่ายนะของหรือว่าเป็นพันธมิตรกันซึ่งวิภาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่มีโอกาสที่อาจจะได้ตัวไฟเซอร์เข้ามาด้วยค่ะ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ